ทีนี้แกะกล่องวันนี้พาไปชิมป็อปคอร์นเมเจอร์รสชีสได้มาจากร้าน CJ More นะจ๊ะห่อละ 29 บาท ด้วยความอยากรู้ว่ารสชาติจะเหมือนเรากินในโรงหนังไหม นี่เขามีวิธีกินแนะนำด้วยนะจ๊ะ ไปลุยกันเลยดีกว่า ด้วยความซื้อมาแค่ห่อเดียวรสชีส 29 บาทอะเนาะ ถึงแม้ช่วงนี้เราจะไม่ได้ไปเข้าโรงหนังอะไรกับเขา แต่เราก็สามารถจะได้ feeling ของข้าวโพดป๊อปคอร์นในโรงหนังได้ <laughs> นี่ไง แกะคนเดียวชิมคนเดียวไม่แบ่งใครแล้วตาลุกวาวนี่คือ เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันเหมือนซื้อจากหน้าโรงหนังเมเจอร์ แล้วก็เข้าไปนั่งกินเลยอ่ะ เฮ้ยอธิบายไงก็ไม่ถูกแล้วฟินด้วยนะรสชีสกินเพลินกินมัน กินแบบต่อเนื่องไม่ต้องแบ่งใครอีกแล้ว แวะไปหามาลองได้นะ ไม่ต้องเข้าโรงหนังเมเจอร์ แต่ได้ความอร่อยแบบป๊อปคอร์นเมเจอร์